ยายมาทำอะไรโอ้โหเอากางเกงเลกกิ้งใส่อย่างซี่เลยที่คุณยายเท่ทะละ
ใช่คือของเราค่ะ เกงก็เห็นเกงขายาวไงแม่เมื่อเช้าเนี่ยเขามาแจกยา
แมนบ่ อันนี้มาอันนี้ CEO ใหญ่มาตรวจบ้านเหรอ
แกมาก็เลยไปหายา ใช่จ้ะ
เออน้องทูทำอะไรบ้างวันเนี้ย
กำลังจะเริ่มจ้ะ
ลงไปดูระเบียงดิ
ดูซักผ้าซักผ้ากวาดบ้าน
ทำงานบ้าน
แล้วก็ต่อด้วยบ้านหลังที่สอง
โอ้
รับจ็อบวันหยุด
วันนี้รายวันต้องทำงานทั้งวัน8 ชั่วโมงนะเฮ้ย <laughs> ส่งบ้านนะเคลียร์บ้านยายด้วย
ไม่ใช่บ้านนะเป็นบ้านนะ
บ้านจูกับบ้านแม่
<laughs> อ้าวเหรอ
สองหลัง
โอ้ยนึกว่า
บ้านไหนมันก็มาก
เออ เคลียร์ด้วยบ้านยายด้วยลงไปออกไประเบียงนี้อย่าลืมรูน้ำเออ
บ้านยายมาแล้ว
โอ้เห็นแล้วก็คิดฮอด
พอไม่เนี่ย ว่าเอาให้มา
โอ้บรรยากาศวันนี้เขาค้อนะคะพี่น้องค่ะ
คึ้มมาแล้ว
เออ ตั้งแต่กลับมา วันนี้หลานสาวมาเคลียร์เช็ดทำความสะอาดขี้ฝุ่นเนาะนานเข้าเดือนนึงก็ขี้ฝุ่นลง ว้ายเงียบสนิท ยายก็ที่เดินซี่นิ้วอยู่อย่างสั้นนะวะ บ้านกับบ่เปื้อนดอกล่ะ
นี่ยายถาม
ว่าที่รอบนั้น
ไฟอะไรเนี่ย
โอ้ยไฟเรืองแสงกำลังซื้อไปแขวนแสงแดดพอเมื่อคืนมันมีแสงเห็นว่าเขาก็สิว่าแมวมาวะเนาะ
ลูกค้ามาติดอ่ะ
แม่ มึงห้ามว่ากูจะปิดประตูบนห้องกังแม่เอาให้มาไว้เอาอันที่ว่าเกียงไอ้เอกสารแม่ ว่าบางทีนะเอ้าบ้านกูกูมีไฟอย่างนี้ หือว่า
เออ
มันก็อีก ฝรั่งเขาบ่แม่นฝรั่งที่เขาพูดจังคือว่าเมื่อจังเห็นเสียงอะไรให้ช่วยยีว่าแค่
เออไฟเรืองแสงแต่ว่ามาจากแสงแดดกลางคืนก็เห็นเป็นแสงไฟอยู่นี่ก็มี จักเอาไปอย่างใดหรือเอาไปแขวนไว้นะบ่เคยเมื่อคืนบ่เห็นไปนั่งเบิ่งดอก <laughs>
โอ้ แม่มาว่าแม่ว่าผีออกก่อ
อืมแมวมา
คนเฒ่าไม่เคยเห็น
เออ
คนแก่ไม่เคยเห็นแม่
อือฮ
มันก็เป็น
ึ
แม่มากวาดแล้วว่าอีถูกก็ให้บังเอาไงกวาดไปยางลงก็เยอะตามข้างตามอย่าง
นี่คนทำความสะอาดนะกระท่อมน้อยแตกร้าว <laughs> เออแต่ครัวน้ำบ่ซึมมันหยังบ่ฝนตกอ่ะ โอเคบ่
มันจะมาอย่างมาจึงท่อก็เฮ็ดก็อันลองกันน้องเฮ็ดก็
อืมโอเคจัดไปอุโล่งโปร่งบ้านบ่มีหยังนะคะมีแต่บ้านค่ะ <laughs> เออ
ยังถ้าว่างยังแบบยังก็ว่างคืออะไรถ้าบ่ว่างก็ว่างหรอกยายก็เวลามันเป็นชั่วโมงที่ยายก็มากวดเอาแกซอยเพราะว่าตัวก็บ่ค่อยว่าง
<chuckles> อืม อืม
หาเงินหาผัว
อา
น้องวิ่งลูก
อาก็ปล่อยเขาเฮ็ดไปได้มีรายได้เพิ่ม
ยาย
อืมช่วยกันไป
ก็เมื่อวานก็ นี่มาเอาเปิด คืองามไว้ร้อยนึงอ่ะ กูบอกให้ใครเกี้ยวแม่คือว่า สั่งใครเกี้ยวห้ามไปกิน
ไปกินน้ำน่ะน้ำขวดแค่หมุนเกลียวไว้ปิดไว้น่ะดีกว่ายุงเข้าไปไข่ อืมธรรมชาตินึกจิตใจสมัยใหม่แล้วดีกว่าเปิดเอาน้ำใส่แก้วไว้แล้วก็ยุงเข้าไปไข่ น่ะอืม
ว่าเรื่องว่าเอาดอกมะลิไปยังข้างไว้
โอเคครับคุณยายอะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันฝันดีใกล้แล้วมื้อนี้วันที่เท่าใดแล้ววันที่20วันที่ 28 แล้วว้ายแม่ค่อยนี่รวยเด้อสาธุขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ที่แปด
<laughs> อุ้ยถูกใจหลายแล้วเว้าเรื่องเนี้ย <laughs>
แล้วก็ลูกทุกคนนะแม่ก็เอา
โอ้ ย <chuckles>
คือแค่กับแม่ยาย ถ้าผู้ค่าของจับยายให้ลูกของจับยายให้ลูกยายขั้นสุดท้ายลูกมาให้ให้เขาจะสบายมา
แหมโอ้โฮคุยกับยายอีกแล้วเวลาบ่ถูกหวยขึ้นมาอีมาจบยาย
เข้าใจ
<laughs>
บ่คือหน่อยบ้างหรอกเมื่อไหร่มาเฮ็ดก่อนที่ว่าบ่ได้จ้างคนโตให้เพราะว่าแม่นี่อย่างนึงแม่คือให้ของแกงนะ
อืม
แม่คือมันไม่กูหกสองแกแล้วทีนี้ยายก็อย่างอายุคักอยู่ไงแกยายบ่เคยรู้ข่าวว่าจริงเหรอวะ
อืม
โอ้สองบ้านที่ตายเลยยายเจ้าก็ยังเบิ่งได้เนาะยิ้มเปยๆอยู่เนาะวะ
อืม
มัน ก็เว้าไปกับแม่ก็บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกสิ่งแห่งผีชายบอกเรื่องทุกอย่าง แม่ว่าให้มองว่าแม่อย่างดูอะเดี๋ยวก็มีน้องว่ามาเลยก็ปิดประตูไว้ก่อน โอ้ยน้องเลยว่าไงแต่น้องแม่ก็อีไปหาหมออีกวะ
โอ้ต้องบ่เบาหลายอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนี่ มีหมาเฝ้าบ้านกะยีวะมันจังแปลงข้างบ้านข้างช่องมีของกินนะวะ
เฮ้ยห่วงแต่บ้านนั่นน่ะบ่ได้เที่ยวใดละอืม
มา
โอเค
ก็ไปก็ไปกินได้หักเบิ่งได้หรอกไอ้หน้าเหงาเนี่ย
วันนี้ยายมาเปิดบ้านนะคะ
ไอ้หน้าเหงาแม่ไปหน้าห้อยบอก
โอ้ยท่องไปข้างหน้าจากเทียท่องไปทางหน้าจากทุกเทียน่ะสิไปใดนะมึงมาหังสั้นหังซีท่องทุกเทียพอไปถึงเวลาก็โอ้
ไอ้หน้าเหงาเนี่ย มองหน้าเขาย่ามันหน้าเขาเข้าใจบ่แม่ขี้ไก่
ยโอ้ยโอ้ย